สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พระมหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ องค์นี้ เป็นองค์ที่มี วันนะ วันนะคล้ายกับองค์ เจ้าคุณเที่ยงนะ เพื่อนสมาชิก ถ้าใคร ได้เห็น ในโซเชียลเราบ่อยนะ องค์เจ้าคุณเที่ยงบล็อกของช่างหลวง เจ้าคุณ เจ้าคุณเที่ยงที่เป็นบล็อกขององค์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เคยนะครับ เคยนำเอาองค์มาเปรียบเทียบ <coughs> เคยนำ องค์ของพ่อใหญ่มหามี สามสี่ องค์นะที่เป็นองค์คล้ายกับองค์เจ้าคุณเที่ยง เอามาเปรียบเทียบให้ดูกับ องค์เจ้าคุณเที่ยงที่เราเห็นในโซเชียลนะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ให้ดู ว่าเนื้อพิมพ์มวลสารเป็นแบบไหน ซึ่ง ซึ่งองค์เนี้ย <coughs> แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ฝ่ายเซียนเขา เขาไม่ยอมรับนะเพื่อนสมาชิก เขาเห็นทรงเห็นพิมพ์เห็น รูปแบบแล้วเนี่ย เขาตีเป็นนอกพิมพ์เลยนะ ตีเป็นพิมพ์ไม่นิยมเลยนะ แล้วก็ไม่เล่น ช่วงแรกๆนะ เพื่อนสมาชิกไม่ไม่มีไม่มีในสารบบ ไม่มีการกล่าวถึงเอ่ยถึงเลยนะ แต่พอมา สิบกว่าปีให้หลังมานี่นะ เพื่อนสมาชิกประมาณ สิบสอง สิบสาม ปี ให้หลังมาเนี่ย <coughs> หลังจาก เซียนท่านหนึ่งนะ แต่พ่อใหญ่มหา จำชื่อท่านไม่ได้ แต่ว่าในแวดวง เซียนนี่เขาเขารู้จักกันนะ รู้จักกันดี ท่านนั่ง รถตู้นะ ไปเป็นกรรมการตัดสินพระชุดเบญจภาคีทางภาคเหนือ นะ แล้วก็ไปกล่าวถึงองค์เจ้าคุณเที่ยงนี่แหละเพื่อนสมาชิก ด้วยความเคารพนะครับที่นำมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง คือท่านก็ไปตัดสินพระชุดเบญจภาคีนี่แหละ จริงเท็จประการใดพ่อใหญ่มหาก็ก็อ่านตำรามานะเขาเขียนไว้ใน ในหนังสือประวัติเรื่องเล่าของพระสมเด็จวัดระฆังนะ ท่านก็เล่าว่าเซียนท่านเนี้ย ยก องค์เจ้าคุณเที่ยงมาเป็นตัวอย่างว่าไม่จริงเก๊ เลียนแบบแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ให้พวกเรา คนรุ่นหลังเนี่ยไปศึกษาเอาเป็นต้นแบบเอาเป็นเยี่ยงอย่างจึงผิดทางว่าอย่างนั้น นะ โอ้โห พูดซิแบบ พวกเรา ได้เห็นองค์เจ้าคุณเที่ยงเนี่ย แบบใจฝ่อเลยนะ คือพูดนี้พูดในด้านลบว่างั้นเถอะนะ แล้วท่านก็นั่งรถ กลับจากทางเหนือเข้าสู่กรุงเทพทางถนนเอเชียนะ พอมาถึงเลย เลยนครสวรรค์นะข้าม ข้ามสะพานของ แม่น้ำ เรียกว่า คงเป็นแม่น้ำ เจ้าพระยาหรือแม่น้ำอะไรสักอย่างผ่านนครสวรรค์นะนะไม่ไม่ไม่แน่ใจนะท่านบอกอย่างนั้นนะ ข้ามสะพานอะไร ที่อยู่นครสวรรค์เลยมาแล้วนะข้าม ผ่าน ผ่านทหาร ผ่านค่ายทหารมานะ ผ่านค่ายทหาร มา เลยห้าแยกมาแล้วนะ จะเข้าสู่ถนนเอเชียมาแล้วปรากฏว่า รถจอดติดไฟแดงอะนะเพื่อนสมาชิก รถ จอดติดไฟแดงพอไฟเขียวผ่านปั๊บก็จะคนขับก็จะเร่งนะเร่ง เร่ง พอ รถมาเท่านั้นแหละ รถแบบมาแรงอะนะ ไฟเขียวปั๊บเขาก็ต้องเร่งเครื่องใช่ไหมเร่งเครื่องไป เร่งเครื่องไป ปรากฏว่าอีกฝั่งเขาเร็วเร็วมากอะนะเขาจะจะแซงหรือยังไงมีทราบได้นะมาชน รถตู้คันที่เซียนคนนี้นั่งอยู่นะ โอ้โห แต่ว่าคนขับ ไม่ไม่เป็นไรมากนะเพื่อนสมาชิกเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าเซียนคนที่ไปกล่าวถึงองค์เจ้าคุณเที่ยงอ่ะพระสมเด็จองค์นั้นอ่ะ ในหนังสือบอกว่า ตาย ในซากรถเลยนะ ประมาณนี้นะก็เอาเอาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นมาก็ผู้คนก็ศึกษามาเรื่อยๆก็ก็ปรากฏชัดว่าองค์เจ้าคุณเที่ยงบล็อกของช่างหลวงเศรษฐการโยธารักษ์เนี่ย แท้แน่นอนนะ คือพวกเรา พวกเรา ฝ่ายสะสมนะก็มองว่าเออเนี่ยเป็นเป็นวาทกรรม จาบจ้วงเกินไปนะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจไม่มีข้อมูล ก็น่าจะแบบกลางๆไว้เนาะ อันนี้ไป ไปกล่าวไปเอ่ยถึงแบบด้านลบเลยนะ ก็ทำให้ คนกล่าวถึงมีอันเป็นไปในในเวลาถัดมา ก็อาจจะเป็นแบบ มันก็หลายสาเหตุอะเนาะ ประมาทของอีกฝ่ายบ้างหรือว่า รถจังหวะเร่งไฟแดงไฟเขียวบ้างแล้วก็ไม่ว่ากันนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะแต่ว่ามาเกิดกับคนคนนี้นะ เนี่ยแหละมันทำให้พวกเราสายสะสมพระ สมเด็จบล็อกของเจ้าคุณเที่ยงหรือว่าบล็อกของช่างหลวงสิทธิ์เนี่ยใจฝ่อไปเลยช่วงนั้นนะ อันนี้เกิดขึ้นเกือบสิบห้าปีที่แล้วนะ แล้วองค์เจ้าคุณเที่ยงก็ดังระเบิด ในโลกโซเชียลจนเราได้สะสมมา หรือแม้กระทั่งไม่ไม่นานมานี้นะครับอย่างเราทราบหลวงปู่ทวดเราใช่ไหมเซียนเล่นสามพิมพ์ใช่ไหมเพื่อนสมาชิกสามพิมพ์อ่ะ แต่พอลูกหลานของคนที่เขาเป็นต้นแบบองค์หล่อหลวงพ่อทวดมาบอกว่ามีทั้งหมดสิบหกพิมพ์ ตามคาถาสิบหกตัวอักษร นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเนี่ยคาถาหลวงปู่ทวดเนี่ยสิบหกอักษร เขาทำมาสิบหกพิมพ์ โอ้โหแบบเท่านั้นแหละพวกเรารีบมาดูพระในตะกร้าเลยนะ <laughs> แต่ก่อนเราก็ไปตีเอาตามเซียนนะ โอ้เนื้อว่านเนื้อดินกากยายักษ์ อะไรก็มีแค่สามพิมพ์ที่เขาบอกแต่ที่ไหนได้สิบหกพิมพ์เพื่อนสมาชิกอย่างนี้เป็นต้น พวกเราจึงได้เฮกันจึงได้โอ้โหเนี่ยลูกหลานเขามาบอกเองเลยว่าสิบหกพิมพ์ดังนั้นพระที่เรามีเนี่ย หนึ่งในสิบหกพิมพ์แน่นอนถึงแม้ไม่ติดในสามพิมพ์ที่เขาพูดเซียนเล่น แต่เราก็ติดในสิบหกพิมพ์แน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็เอาเป็นว่าองค์ที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่เนี่ยบล็อกของช่างหลวงสิทธิ์ เพื่อนดูนะเพื่อนสมาชิกดูดูเนื้อดูพิมพ์เขานะสวยงามนะเนี่ย สวยงาม สวยงามมากนะเพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกดูเห็นแล้วเป็นไงบ้างดูพระพักนะ พระพักเนี่ยเป็นเป็นผลมะตูมเลยนะ เกศเนี่ยโอสบัดเรียกว่าเกศเกศจิ๋วนะองค์เกศจิ๋วเขาก็เรียกนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูฐานเห็นไหมครับ ฐานเนี่ยเป็นคมขวานเลยนะ ฐานหมอนรองสิงนี่ก็แบบคมชัดนะ มีเนื้อเกินมานิดหน่อยตรงฐานพิมพ์เนี่ยนี่ที่เขา ที่เขามองหากันนะ อย่างเงี้ยเป็นเนื้อเกินแบบธรรมชาตินะ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังนี่สวยนะด้านหลังเนี่ยมีมีเศษไม้ด้วยนะเพื่อนสมาชิกตรงเนี้ย มีเศษไม้ติดมาด้วยอาจจะเป็นเศษว่านว่านมงคลนะ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ได้ดูแบบ เนื้อใกล้ๆกันนะเนี่ยดูแบบเนื้อใกล้ๆนี่ เพื่อนสมาชิกเห็นเต็มองค์แล้วเรามาดูแบบเนื้อใกล้ๆบ้างเป็นยังไง เวลาเราศึกษาพระสมเด็จเนี่ยพ่อใหญ่มหาพูดอยู่เสมอนะเพื่อนสมาชิกเรา เราอย่าไปรีบร้อนนะ ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆค่อยๆส่องค่อยๆพิจารณานี่ อย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกดู เราเราลองพิจารณาด้วยกันนะ ว่า ดูดูซุ้มระฆังเขาเป็นไง ซุ้มระฆังนี่เขาจะม้วนนะ เนี่ยม้วนหดเข้าไปด้านในเลยเห็นไหมครับซุ้มระฆังเนี่ย ม้วนหด เป็นธรรมชาตินะ โคนเกศเราก็จะอวบปลายก็จะแหลม จดที่ซุ้มระฆัง เราก็จะเห็น พระสอเลือนลางเห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกบางครั้งก็ดูชัดบางครั้งก็ดูเลือนลาง เราดูซอกรักแร้นะดูมุมเห็นไหมครับ ยุบย่นหดเหี่ยวเป็นธรรมชาติ ดูซุ้มระฆังแต่ละ แต่ละจุดด้านในนะ เนี่ยด้านในแต่ละจุดเนื้อเขาจะม้วนหดเนี่ยม้วนหด เราดูใกล้ๆนะ ลองดูใกล้ๆ เพื่อนๆดูดูผิวเขานะ ดูผิวดูเนื้อเขานะเนี่ยพ่อใหญ่มหาจะชอบ จะชอบวรรณะเขาเป็นอย่างนี้นะ เราจะเห็นคล้ายๆรอยหนอนด้นนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยคือคือรอยหนอนด้นนะ เรียกว่ารูพุนทั่วองค์พระนะ เนี่ยรูพุนทั่วองค์พระเลย อันนี้เป็นเป็นเม็ดนะเพื่อนสมาชิกเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ เป็นเม็ดเลยนะ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำติดในองค์พระเลย เนี่ยเราดูสีผิวดูวรรณะ ดูดูความงาม เวลาเราดูอย่างนี้เราก็พิจารณานะเพื่อนสมาชิก พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะ พระแท้เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องขายได้อย่างที่กล่าวมานะเพื่อนสมาชิกเรามาดู เนื้อว่านนะด้านใน เป็นแบบไหนนี่ เป็นเศษนะเพื่อนสมาชิกนี่เป็นเศษไม้นะ ให้ดูใกล้ๆนะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ แปลกมากแต่จันมากนะ อย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อนสมาชิก ดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะ ของแท้ในเวลาเนื้อยุบลงไปข้างล่างนะเพื่อนสมาชิก อันนี้เป็นเศษไม้นะ เนี่ย เขาจะคมเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ขอบก็จะคมเนื้อก็จะยุบลงไปข้างล่าง เนี่ยสวยมากนะ พ่อใหญ่มหาจะชอบแบบนี้นะ แล้วก็ เนื้อเขานี่ แตกนะแตก คล้ายๆกับเป็นแตกลายงานะเพื่อนสมาชิกเนี่ย วันณะเขาก็เป็นแบบ งาช้างนะองค์เนี่ย ขาวอมเหลืองนะเหมือนเหมือนงาช้างเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยขาวอมเหลือง อันนี้ก็ลักษณะคล้ายกับ เปลือกหอยนะ เนี่ยคล้ายกับเปลือกหอย ดู ดูใกล้ๆนี่ เนี่ย ดูใกล้ๆนี่งามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่งามแบบผ่องเลยนะ ลักษณะที่มาของคำว่าแตกลายงานี่แหละเพื่อนสมาชิก องค์นี้แตกลายงา ด้านหน้าก็แตกด้านหลังควรแตกด้วยนะเพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อย ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังก็เป็นอย่างนั้น ด้านหน้าแห้งยังไงด้านหลังก็ควรจะแห้งอย่างนั้นนะ ท่านว่าอย่างนั้นนะเราเรามาดูด้านข้างกันนะ เนี่ยด้านข้าง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูด้านข้างก่อนนะ เห็นไหมครับ ด้านข้างเขาก็มีรอยแตกนะ ด้านหน้าแตกยังไงด้านหลังก็แตกนะ เลือนลางบางๆเบาๆอย่างนี้นะ เนี่ย ความงามของเขามันแบบแบบรอยยุบนะ มีมีรอยยุบ มีรอยยุบมีรอยแยกนะ รอยยุบรอยแยกรอยปีรอยแตกนะนี่ความงามของเขา หาดู หาดูหาชมพระที่มีความงาม เป็นธรรมชาติอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อนสมาชิก เราก็จะเห็นเป็น เม็ดพระธาตุ หลุดออกมาบ้างนะนี่แคลไซต์อนาคอนไนต์ก็ ติดซึมออกมาอย่างนี้นะ อันนี้คือเม็ดดำนี่เม็ดดำ เป็นเศษของ เหล็กไหลไพดำนะ ลักษณะการปาดก็เป็นต้นนะ เนื้อการปาดปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังก็จะมีการโยกการเอียง อันนี้เราบ่อน้ำตา เนี่ยบ่อน้ำตา ขององค์สมเด็จวัดระฆัง มีรอยยุบมีรอยแยก เราดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูดูดูหลังแล้วจ่ายตังค์ยังไม่พอนะเพื่อนสมาชิกต้องดูด้านข้างเห็นไหมครับนี่ด้านข้างเขาก็เขาก็เป็นประมาณนี้นะ ไม่มากไม่น้อยนะ ไม่มากไม่น้อยต้องมีรอยปริรอยแตกรอยยุบรอยแยกบ้าง ไม่เกินจริงเนี่ย อันนี้เป็นบล็อกของช่างหลวง ช่างหลวง สิทธิการโยธารักษ์นะเพื่อนสมาชิกเวลาเรา ดูพระพักตร์ท่านนะ เวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยเราเราจะเพิ่งด่วนตัดสินใจค่อยๆพิจารณานะ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ